Sunday morning rain is falling. Still some cover share some skin. Cloud showing us the moment unforgettable. You tweet to fit the more that I'm in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it
ต้องบอกว่าที่นี่มีความหลากหลายมาก
ใช่ครับ
น้ำก็มีความหลากหลาย ยังมีอาหารเยอะแยะนะครับ แล้วก็ยังมีขนมหวานด้วย
ใช่ครับผม
ขนมหวานนี่เลย โอ้โห เลอค่ามาก
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่สำหรับคนไทยก็คือโอมาก ถ้าสำหรับชาวต่างชาตินี่โอนะ
ใช่ครับ
ที่นี่มีชาวต่างชาติเข้ามาบ้างไหมครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันใช่ไหมฮะ
มีทั้งญี่ปุ่นทั้ง
แล้วเขาไม่คิดเหรอว่าทำไมมันถูกขนาดนี้
ฝรั่ง เขาก็ถามเขาก็ยังเอาเขาบอกเขา Amazing มาก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะ
อ่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จริงๆแล้วราคาเต็มอยู่ที่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองเก้าเก้าผมก็ว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ราคาประมาณนี้กันแล้วอยู่แล้ว
ใช่ครับอ่า
แต่นี่คือร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะครับ
มียาวไปถึงเมื่อไหร่ครับ
อ่าถึงวันที่สามสิบเมษาครับ
สามสิบเมษายน
เราต้อนรับซัมเมอร์เลย
โอ้โหตายตาย ถูกมากจริงๆ แล้วมันบอกได้เลยว่าคุ้มเหลือเกินนะครับ นี่เรามากินอันนี้ดีกว่า เก๋มากข้าวเหนียวมะม่วงพอเวลาลูกค้าสั่งเราก็ทำเป็นจานอย่างนี้ให้
ใช่ครับ
ให้กินหน่อยนะครับฉันชอบจังเลยมีงาโรยเหมือนเหมือนที่กรุงเทพอืมกะทิเข้มข้น
นี่ไงครับ
หวานนี่ลูกๆไหมอ่ะ
เราจะคัดมาครับ
จริงอ่ะ
คือถ้าเกิด
คือมันหวานมากอ่ะ
มะม่วงเปรี้ยวเราจะไม่กล้าเอาออกมา
ใช่ก็โดนโดนด่า
ใช่ เพราะว่า ข้าวเหนียวมะม่วงถ้ามะม่วงเปรี้ยวเสียรสชาติหมดเลย
หอมหวานมะม่วงอะไรนะเนี่ย
มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
น้ำดอกไม้โอ้ตายแล้ว
ในภูเก็ตหายากนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้
ใช่ใช่ใช่ยิ่งพูดยิ่งกินเข้าไปใหญ่เลย อืม กะทิก็โอ มะม่วงผ่านกะทิผ่านอะไรก็ผ่านหมดแล้วนะข้าวเหนียวก็นุ่มนะครับ
ครับ
นี่ดีกว่าจานนี้อะไรเอ่ย
มันแกงบวชครับผม
มันแกงบวชแกงบวชมันเทศสีส้มนะฮะ ฝรั่งเรียกว่า sweet potato นี่ นะฮะ เก่ง มันนุ่มมากไม่เละ
นุ่มใช่ไหมฮะ ใช่ ถ้าเกิดเละมันจะไม่สวยแล้วไม่อร่อย
นุ่มแต่ไม่เละ มันเจ๋งตรงนี้กะทิหอมอยู่แล้ว กะทิเขามีความหอม แต่ว่า มันไม่ข้นเกินไป
ใช่
ที่สำคัญก็คือมันดูเหมือนจะแข็ง แต่พอกินเข้าไปแล้วเฮ้ยมันนุ่มละลายเลย
ใช่
แต่มันไม่เละนี่คือความความสามารถที่มันเกิดขึ้นในในขนมถ้วยธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาถ้วยนี้ อีกถ้วยหนึ่ง
นะ เอาช่องใบเตย
ใครๆก็คุ้นเคย
ใช่ครับ
บางคนเรียกลอดช่องสิงคโปร์ จริงๆแล้วมันมาจากไหน
ถ้าจริงๆแล้วก็คือ มัน ก็เรียกอะไรขายอยู่หน้าโรงหนังสิงคโปร์
อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ใช่ไหมใช่ไหม จริงๆคือขนมไทยนะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นแป้งที่ผ่านใบเตยมาที่นี่เรียกว่าลอดช่องใบเตย ชื่นใจ อืม หอมอร่อยหวานเบาๆชื่นใจ
เป็นเมนเมนูง่ายๆใช่ฮะ
ละลายจ้ะ น่ารักแล้วก็หอมจริงๆนะฮะ มีขนมหวานมีผลไม้นอกจากนี้ยังมีผลไม้แตงโมสับปะรดอะไรเขาก็มีฝรั่งคอยบริการด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าตั้งแต่น้ำอาหารอาหารตามสั่งซุ้มอาหารต่างๆขนมผลไม้
ใช่ครับ
ครบ
ครบครับ
ถ้วน ในราคาแค่
หนึ่งตอนนี้โปรโมชั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วจะกลับไปที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเมื่อไหร่ครับ
ก็ คงยังไม่กลับแต่ว่าเราจะมีโปรโมชั่นอื่นขึ้นมาเสริมไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการเอาใจลูกค้าของเรา
อ๋อ อ่านะครับสุดยอดที่สุดแล้วนะครับครัวไทย by ตำมั่ววันนี้สถานที่ตั้งของเราอยู่ที่ไหนฮะ
อ่าอยู่ตรงหน้าโรงแรมบูกิตตา ในโซนใกล้ๆบขสเก่า
ฮะฮะ
ครับผมร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
นะฮะใครสนใจจะดูรายละเอียดของเราสำรองที่นั่งนี่ต้องติดต่อยังไง
ครับผม อ่าสามารถเข้าไปใน Facebook search คำว่าครัวไทย by ตำมั่ว สามารถจองผ่านทาง Facebook ได้
ฮะ
หรือเบอร์โทรของเราก็มีอ่า
หมายเลขโทรศัพท์
อ่าศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ห้า แปด
หมายเลขนี้เนี่ยสามารถติดต่อได้
ตลอด
ทัวร์อาติดต่อเรื่องของการพาแขกมาได้
พาแขกมา
เรื่องของการจอง
มาจัดเลี้ยง การจองจัดเลี้ยง catering ได้หมดครับ
catering ได้หมดเลยนะครับสุดคุ้มจริงๆครับครัวไทย
ใช่ครับ
by ตำมั่ว
Sunday morning, rain is falling. Still some cover share some skin. Clover showing us the moment unforgettable. You tweet to fit the more that I'm in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to
วันนี้มันมีความ สุขมากที่ได้มาที่ครัวไทย by ตำมั่วความสุขที่เกิดขึ้นคือร้าน
that someday it would lead me back to you.
สวย เย็น สบาย มากๆและที่สำคัญคือ บุฟเฟ่ที่นี่ไม่ธรรมดา
That may be all I
ต้องบอกเลยว่าเป็นบุฟเฟ่ที่อร่อย อร่อยตั้งแต่อาหารในไลน์บุฟเฟ่
need.
อร่อยทุกซุ้มเลยที่เขา
And darkness is all I see.
จัดซุ้มมาเพื่อทำอาหารสดๆให้เรากิน ขนม น้ำต่างๆรวมตัวกันแล้วสุดยอดครับครัวไทย
Come and let you both be me.
by ตำมั่วคุณเองก็สามารถมาอิ่มอร่อยอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันครับตั้งแต่เวลา
And that is almost only
สิบเอ็ดโมงเช้า เรื่อยไปถึงสี่ทุ่ม
me.
ที่สำคัญ คือ
And I never want to
ไม่จำกัดเวลาด้วยโอ้สุดยอดมากๆราคาถูกเหลือเกินครับตอนนี้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
single treasure every outside.
บาทเท่านั้น ครับครัวไทย by ตำมั่ว
Oh yeah, yeah,
ไม่ ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนครับวันนี้
yeah.
Green Kitchen โดยแมนธนรัตน์ศรีปิยการต้องลาไปก่อนพร้อมกับมุมของฝากที่น่ารักอีกมุมหนึ่งที่ครัวไทย
And the picture with my hands. Back and forth persuading bridges
by ตำมั่วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
in a strong and change the way they stick together when it ends. That Be all I need. In darkness, she's all I see. Come and let your bones with me. It's running slow on Sunday morning, and I never want to leave.